ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปช่องเพจที่เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาดูตัวนี้นะครับผม ดี ซี จุดศูนย์ นะครับหลังจากจอดไว้นานนะครับก็มีอาการเลี้ยวไม่ไปนะครับ พอดีช่างมาดูให้นะครับวันนี้
สวิตช์เสียพี่
สวิตช์เสีย
ลองดู
เบอร์
ตัวที
สิบ อาการแบบนี้มันเป็นบ่อยไหมครับ หรือว่า
ก็มันแล้วแต่บางครั้ง
แล้วแล้วแต่เคสเหรอครับ
ครับ ได้ใครขับลงครับนี่ ตัวเลี้ยวอ่ะ
นี่นะครับสรุปก็เป็นกับตัวนี้นะครับสองตัวเขาเรียกพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
น่าจะรีเลย์ครับ
ดีเลย์ดีเลย์
รีเลย์ solenoid
ดีเลย์ solenoid เปลี่ยนแล้วก็ ปกติใช่ไหมครับ
ครับสับเอาตัวอื่นมาใส่
สับ สับเอาตัวอื่นมาใส่ น่าน่าจะมีแค่นี้เนาะ นี่นะครับ
ครับปิดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดเองก็ได้ครับ
กินแค่ครับ
นี่พี่รถอยู่นี่นะรถ
ครับครับ
ก็ลองสตาร์ทดูเลยก็ได้ครับสตาร์ท แต่ไอ solenoid เจ้าเป็นตัวอะไรนะ เดินหรือเปล่า
ซื้อดีโน สองตัว งงอยู่ตั้งนานนะเมื่อวานนะ <laughs> มันไม่ใช่ช่างเนาะ
ช่างเข้า
<laughs> ไอช่างเปะบอช่างปะแท็กบอมาทำดูนี่
อันนี้อันนี้เดินเดินหน้าใช่ไหม
อันนี้เอาตัวนี้ลงครับ
ลองแล้วเดินเดินหน้า
ตัวนู่น
ผมก็ไม่แรงนี่เหมือนกันครับ ไม่เคยขับเหมือนกัน อันนี้ใช่ไหม
ครับเดินหน้าถอยหลังอยู่กับตัวนั้นเลยครับไปหน้ายกไปหน้าก็ไปหน้ายกถอยหลังก็ไปหลัง อยู่ตรงกลางก็หยุด
อ๋องั้นลองเลยเลยครับลองดูก็ได้
ครับ
ลองมั้งเนี่ย
เอาพี่ปิมาถ่ายผมหน่อยเดี๋ยวผมสิ ยางเบิ้งหน่อยๆ
เฮ้ยคือขี้ข้านด้วยมอนี่
ก็ยังพาไปปลูกเอา ไม่ถนัดเหมือนกันเด้อนี่ โอ้ย ไง เอาไปยิ้ม
ถอยได้ถอยออกมาอีกนิดหน่อยด้วยเอ็ม
เชื่อบอส
ถอยออกมา
ไปไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมสับ
อ๋อ
ลืมสับคือน้อยออกไปแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาใหม่แบบนี้ เดี๋ยวจะสับสาย พี่จีมเป็นคนสับเมื่อวานนะ โอเค
อ๋อสับซ้าย แต่ที่ว่าให้สับซ้ายขวาเลยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยว
ไม่มันเลี้ยวถูก ถูกคนละข้าง
<laughs> โอเคได้แล้ว ช่างไอคนคนขับเขาจริงก็ไปดูวัวอยู่ยังไม่มา นั่นครับเมื่อวานสับสายตัวนั้นนะครับลองดูนะครับก็เลี้ยวครั้งเดียว นี่นะเดี๋ยวเราก็ซื้อ solenoid มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่เลย
ถ้าซ้ายอยู่โน่นมันอยากสับหัวซ้ายมันแม่งตรงนี้แหละง่ายๆ
ขับไปตกใจเลยเลี้ยวซ้ายเอาเลี้ยวขวาวะเราละ <laughs> จีบ
นี่แหละ control ใหม่
ก็ซื้อเส้นอะไรมันก็เสียบเข้าโอเคแล้ว
ครับ
ก็ซื้อรีเลย์มาเปลี่ยน
สองตัวน่าจะตัวไม่กี่บาทแล้วมองไว้เนาะพี่จิม
สองสามร้อยมั้งครับ
ครับ เราจะไปรู้จะได้ว่ามันเกี่ยวตัวนู้นนะเราก็เอานี่แหละไอ้ลูกตัวนี้แหละนี่ นี่แหละนี่
อืม
<laughs> เราไม่ใช่ช่างเนาะ
จำไว้หน่อยสิ ซื้อตัววัดมาวัดเลย
รูปอยู่นะเมื่อวานนะ
เฮ้ย
รูปอยู่ไหน เอ็มตัวนี้แหละเมื่อวานน่ะ เออเราเจียงหน่อยเนาะ
ช่าง ช่างมันเตอะ ไหนไหนไหนอันนี้มัน
อีหยังกับ
โอ้ยอยู่นี่ นี่นะครับ
แปลกใส่ดิเลมอไซค์ เนาะตัวใหญ่ๆเนาะ